ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อม การเปิดเรียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่าน โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ บ้านจาน ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาคนแรกคือ นายไพศาล ดีอุดม ซึ่งดำรงตำแหน่งครูใหญ่ในสมัยนั้น โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกสิบสาม คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางอุไร จงกลาง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ประกอบไปด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สาม คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ มีเนื้อที่จำนวน ห้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบสาม ตารางวา มีเขตพื้นที่ให้บริการได้แก่ บ้านจานหมู่ที่ สี่ และบ้านน้อยเกตจำปาหมู่ที่ แปด เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ โรงเรียนเหมือนบ้าน คุณภาพดี ชุมชนร่วมใจ พัฒนาร่วมกัน อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีเหลือง ขาว เป้าประสงค์โรงเรียน หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน เป็นคนดี คนเก่ง และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีความสุข สอง บุคลากรจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นครูมืออาชีพ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ สาม โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สี่ โรงเรียนมีสื่อ แหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสพฐ โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ ดำเนินการป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปรามความปลอดภัยของผู้เรียน มีการบริหารจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มเป้าหมาย ทั้งเด็กปกติและเด็กด้อยโอกาส เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนบ้านจานมีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวน สิบเอ็ด ราย เป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย มีบัตรประจำตัวผู้พิการจำนวนหนึ่งราย และมีนักเรียนที่ต้องรับยาจากทางโรงพยาบาลเป็นประจำจำนวนสองราย ซึ่งทางโรงเรียนไม่มีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ แต่เราได้ให้ความสำคัญและดูแลนักเรียนกลุ่มนี้ มีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้ในสังคมได้อย่างปกติ การบริหารจัดการงานวิชาการ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนิเทศภายในสถานศึกษา จัดทำปฏิทินปฏิบัติงานภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารจัดการงานบุคคล มีการจัดทำ พี เอ ของข้าราชการครูครบทุกคน มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครู โดยชุมชนทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการวิเคราะห์และวางแผนอัตรากำลัง การบริหารจัดการงานแผนงานและงบประมาณ การดำเนินงานด้านพัสดุ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน การดำเนินงานด้านการเงิน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน การดำเนินการค่าอุปกรณ์การเรียน ดำเนินการถูกต้องและครบถ้วน นักเรียนได้รับครบทุกคน การบริหารจัดการงานบริหารงานทั่วไป อาคารสถานที่ อาคารเรียนบางหลังมีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่โรงเรียนมีการป้องกันความปลอดภัยเป็นอย่างดี ห้องน้ำนักเรียนมีความทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ยังพอสามารถใช้งานได้ ในชั้นเรียนมีการดูแลและจัดห้องเรียนในรูปแบบ สาม ส สอง เอส สะอาด สะดวก สบาย Social Scale Learning Scale ความสำเร็จของเรา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลดังตารางต่อไปนี้ จากตารางผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านภาษาไทยมีค่าเฉลี่ย ห้าสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง พัฒนาเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสองสี่ ด้านคณิตศาสตร์มีค่าเฉลี่ย หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง พัฒนาเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดสอง รวมทั้งสองด้านมีค่าเฉลี่ย หกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด พัฒนาเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเก้าเก้า ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ และสูงกว่าทุกระดับ และยังมีนักเรียนที่มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำคะแนนสูงอยู่ในระดับดีมาก ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กหญิงจันนภาดีบัวใหญ่ ทำคะแนนได้ เก้าสิบเจ็ด คะแนน สอง เด็กหญิงธนสรทูโคกวด ทำคะแนนได้ เก้าสิบเอ็ด คะแนน สาม เด็กหญิงแพรวาโสพิมพ์ ทำคะแนนได้ แปดสิบแปด คะแนน สี่ เด็กหญิงคณิดาชื่นตะคุ ทำคะแนนได้ แปดสิบสอง คะแนน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก พบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาษาไทย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ มีพัฒนาเพิ่มขึ้น เก้าจุดหกสอง ภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่หก พัฒนาลดลง เจ็ดจุดสองเก้า คณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ พัฒนาเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ วิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดหกเจ็ด พัฒนาเพิ่มขึ้น สิบสามจุดสองเจ็ด รวมทั้งสี่รายวิชา มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดศูนย์สาม พัฒนาเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสี่ศูนย์ ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ เมื่อพิจารณาเป็นรายวิชา พบว่าสูงกว่าระดับประเทศในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทำคะแนนสูงในระดับดีมากดังนี้ หนึ่ง เด็กชายณัฐพงษ์พรหมศรี ทำคะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้ หกสิบหกจุดสองห้า คะแนน สอง เด็กชายวีรพัฒน์พรหมวงศ์ ทำคะแนนในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้ ห้าสิบสองจุดหกสาม คะแนน และ สาม เด็กหญิงมิชากาชา ทำคะแนนในรายวิชาภาษาไทยได้ ห้าสิบแปด คะแนน โรงเรียนบ้านจานนิเทศอุปถัมภ์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ